สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบกระสุนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Bullet Master หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกรนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกรนนี่ก็ หัวรูนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึงก็ Bullet Master เหมือนกันแต่สร้างมาคนละละวันเวลานะครับ สังเกตว่าหัวกระสุนเนี่ย จะจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยบริเวณหัวกระสุนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่เป็น Bullet Master เหมือนกันนะครับ สร้างมาคนละปีนะครับ รุ่นเพราะว่าจริงๆเนี่ยหัวกระสุนพวกนี้เขาจะนำเข้าจากต่างประเทศมานะครับ ก็จะมีสองหัวที่ที่จะมาทดสอบกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นลูกซ้อมนะครับ ลูกซ้อมเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเกณฑ์ความเร็วลูกซ้อมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ ฟุตปอนด์ต่อวินาทีบวกบวกลบนะครับ ส่วนลูกธรรมดาเนี่ย ลูกลูกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกณฑ์เนี่ยความเร็วอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบวกลบแล้วก็จะมีลูกบวก P นะครับ ซึ่งมีคนสนใจนะครับ สนใจให้ผม ดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง ลูกบวก P เนี่ยเป็นของอเมริกานะครับ Federal นะครับ ของอเมริกา ก็สรุปว่าอันนี้เป็นเป็นเป็น เอ็น อาร์ ซี นะครับ เอ็น อาร์ ซี ลูกซ้อมนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เกณฑ์ความเร็วหกร้อยห้าสิบ ส่วนตัวนี้เป็นสองตัวนี้เป็น Bullet หนึ่งร้อย ห้าสิบแปด เกรนหัวรูนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยเป็น Federal หัวรูเหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เกณฑ์แต่เป็นความเร็วที่ คือคือเขาบอกว่าดินปืนเนี่ยจะเพิ่มความเร็วได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกสามแปดซึ่งเป็นลูกที่แรงนะครับประชาชนเขาก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงที่เราจะมาทดสอบกัน ที่ ใช้ลูก หัวตัดวัดคัตเตอร์ ทดสอบยิงขวดน้ำก่อนนะครับ ดูความรุนแรงว่า มันจะแรงแค่ไหนนะครับผมผมพยายาม อยู่อยู่อยู่ในเฟรมนะครับเดี๋ยวนะครับจะยิงด้วยมือมือซ้ายก่อนนะครับ โอเคครับแล้วก็ต่อไปจะยิง specimen ซึ่งเป็นมะพร้าวห่อด้วยกางเกงยีนนะครับว่าจะได้เป็นยังไงจะยิงด้วยมือขวานะครับ โอเคครับปืนปลอดภัย ก็จะมาให้ดูว่า ขวดน้ำเนี่ยถูกยิงแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าขวดน้ำเนี่ย ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ก็ โดนยิงมาตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งเข้าที่ตำแหน่งนี้แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังก็บานออกคือเวลามันฉีกเนี่ยมันฉีกด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมวางอาวุธปืนก่อน คือเวลามันเข้าเนี่ยมัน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 เข้าที่ตำแหน่งนี้พอเข้าตำแหน่งนี้ปั๊บเนี่ย มันฉีกด้านหน้านะครับมีคนสงสัยเยอะเวลาผมยิงปืนขนาดอื่นเนี่ยอ่าเขาเขาเขาบอกว่าเอ๊ะ มันฉีกเนี่ยมันน่าจะเข้าด้านหลังไม่ใช่ครับกระสุนเข้านี่นะครับเนี่ยจะจะมีรอยเข้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูออกด้านหลังงั้นเวลามันดันเนี่ยมันดันเพื่อเบียดให้แตกนะครับส่วน specimen เนี่ยเดี๋ยวอ่าเราค่อยมาดูกันนะครับ ครับอ่าตอนนี้มันเข้าไปที่รูนี้ผมก็เองก็จะต้องขอดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะลองลองเปิดดู เข้ามาที่นี่เนี่ย หนึ่งชั้น สองชั้นสามชั้นรวมรวมกระเป๋า หนึ่งอ่า เดี๋ยวนะครับ หนึ่งชั้น สองชั้นสี่ชั้น ห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นนะครับ แปดชั้นแล้วก็มีเก้าชั้น สิบชั้นสิบเอ็ดชั้นสิบสองชั้นนะครับในการที่ถูกยิงแผลก็ ก็แผลก็จะจะบุบเข้าไปแต่ผมกำลังดูว่าออกไม่ออก อ่าดูรู้สึกจะไม่ออกครับมีมีน้ำไหลออกมา มีมีน้ำไหลมาอันนี้ก็คือไม่ออกถ้าไม่ออกเนี่ยผมจะยิงต่อเนื่องไปเลยจะได้ผ่าทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมผมจะยิงต่อเนื่องไปเพราะว่าอ่าจะได้ดูว่าเอ๊ะถ้าลูกขนาดอื่นน่ะ มันมันมันเป็นยังไงนะครับ งั้นงั้นงั้นผมขอขอผ่อต่อไปเลยนะครับ เพื่อว่าจะได้ดูขนาดอื่นนะครับ อาจจะ เดี๋ยวนะห่างๆแผลเก่านะ แผลเก่านี่ก็คือเป็นคนรักแล้วก็ กลับมามีเรื่องมีราวกันเขาเรียกแผลเก่านะครับ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมต่อต่อเลยครับช็อตนี้แค่นี้ก่อนครับครับทีนี้ก็มาต่อ ด้วยลูกบวก P นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นลูกบวก P นะครับ อันนี้เป็นลูกบวก P ของอ่าเฟเดอรัลนะครับหัวเป็นอย่างนี้เขาว่าความเร็วความแรงมันประมาณอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะลองบรรจุยิงด้วยลูกสามแปด อ่าสามแปด สี่นิ้วนะครับ ในระยะประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ ยิงด้วยมือขวาครับ เสียงเนี่ย สุดยอดเลยครับ ใช้คำว่าสุดยอดมากเนี่ยตะกี้เมื่อที่ผมยิงลูก บวก P ของเฟเดอรัลนะครับก็จะลองมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับทีเนี้ย การทะลุทะลวงอ่ะ มันก็ทะลุเยอะอยู่ บาดแผลเนี่ยเข้าใกล้กับรูเดิมนะครับเข้าใกล้กับรูเดิมแต่ที่สังเกตเห็นเนี่ย คือคือคือมันมีรอยรูออกและมีมีน้ำมะพร้าวไหลมา ตัวนี้เป็นเป็นรอยรูออกนะครับทีนี้ผมก็จะค่อยๆเปิดดู นะครับมันก็คือรูทะลุ สังเกตนิ้วผมอะกระแดกกระแดกนั้นอันนี้ครับเจอแล้วครับ แต่ว่าที่แปลกที่สุดก็คือ อ่าเสื้อทองเหลืองอะแจ็คเก็ตทองเหลืองอะ ไม่อยู่ นะครับแจ็คเก็ตทองเหลืองไม่อยู่ก็คือ คือทะลุอะครับทีนี้ทะลุเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมทดสอบลูกเก้ามมลูกซ้อมเนี่ย ความเร็วเนี่ยประมาณแปดร้อยกว่านะเก้ามมน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกรนน้ำหนักแปดร้อยกว่าไอ้ความเร็วแปดร้อยกว่าฟุตปอนด์ต่อวินาที ทีเนี้ยพอลูกซ้อมนัดแรกเนี่ยลูกวัดคัตเตอร์ หัวตัดนะพูดง่ายๆความเร็วมันหกร้อยกว่าน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรนเนี่ย มันมันก็คือไม่คือลูกแรกเนี่ยมันไม่ทะลุเพราะน้ำน้ำไม่เปียกด้วยเนี่ยเนี่ยน้ำน้ำน้ำจะเปียกหมดเลยผมผมจะยกให้ดู นะครับตอนนี้ไอ้ลูกที่สองเนี่ยน้ำเปียกหมดเลย นั่นแสดงว่า ไอ้ตัว ไอตัวลูกแรกเนี่ยความเร็วแค่หกร้อยห้าสิบน้ำหนักหัวกระสุนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเนี่ย อ่ามันมันฝังอยู่ข้างใน แต่พอเป็น Federal เนี่ย น้ำหนักมากกว่าร้อยมากกว่าสิบ สิบ สิบเกรน ไอตัวเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรนจะเป็นหัวรูอ่า Jagged Hollow Point แล้วมันทะลุ มันก็เปรียบเทียบได้กับเก้ามอคือถ้าความเร็วระดับแปดร้อยเนี่ยทะลุแน่นอนแต่นี่แปดร้อยกว่า ประมาณแปดร้อยห้าสิบบวกลบส่วนใหญ่จะบวกแปดร้อยบวก นะครับแล้วก็หัวหนักกว่าเก้ามมถ้าถ้าใช้ลูกบวก P นะครับก็ทะลุออกมาแต่ว่าเสื้อเสื้อไม่อยู่นะครับจะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเสื้อไม่อยู่แต่เดี๋ยวเราผ่าทีเดียวเดี๋ยวผมจะจะเอาลูก Bullet หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกณฑ์เป็นลูกธรรมดาคือความเร็วเจ็ดร้อยห้าสิบมาลองยิงอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นไงเปรียบเทียบทีเดียวเลยครับทดลองด้วย ลูกของ Bullet Master นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรนนะครับเป็นหัวรุ่นใหม่นะครับเป็นเป็นหัวรุ่นใหม่ นะครับก็จะลองสักนัดหนึ่งนะครับแล้วก็จะลองมาดูว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ปืนปืนปลอดภัยเพราะว่าในห้องรังเพลิงเนี่ยยังไม่ตรงนะครับยังไม่ตรงจะมาลองยิงด้วยลูกสุดท้ายคือ ลูกของ Bullet Master หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกรนหัวธรรมดา เสียงเนี่ยใช้ได้เลยครับครับโอเคมาต่อนะครับเพราะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงผมก็ตอนนี้หารูเข้าไม่เจอละ ไม่รู้ว่ามันลงมานี่หรือยังไง ครับเดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ครับอ๋อนี่ครับนี่รูรูมันจะย่นเข้าไปเลย อ่าก็เรียงกัน ลูกแรกลูกหัวตัด ลูกที่สองตรงนี้ อ่าเป็นลูกบวก P อันนี้ลูกที่สาม นะครับออกไหมออกครับ ออกครับโอ้โห อ่านี่ครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ออกออกมาครับแสดงว่าลูกจริงนะออกแล้วก็อ่าจะจะจะให้ดูนะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับไปไหนวะเนี่ย เห็นนะครับ อ๋อนี่มาดินกระจายเลยครับ สี่สิบแปดเกณฑ์ลูกวัดคัตเตอร์ แล้วอันนี้เป็น Federal หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกณฑ์ความเร็วบวกประมาณสิบห้า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้เป็นลูกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกณฑ์ธรรมดาของ ของ Bullet แต่เป็นหัวรูนะครับเดี๋ยวเรามาแหวก เหมือนเดิมครับ ข้างในค่อนข้างเละ ผมจะดูการทำลายของ ลูกแรกเข้ามามุมนี้ มุมแรกค่อนข้างค่อนข้างจะจะเละหน่อยนะครับ เยอะเยอะมาก นี่ครับ แหลกครับ ครับเดี๋ยวก็จะให้ดูนิดนึง ว่ามีชิ้นส่วนไหม อ่าค่อนข้างโครงบาดแผล อ่ามันมันอยู่ใกล้กันมากก็เลยเกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง อันนี้วิ่งเข้านี่ โอ้โหมันวิ่ง มันแทบจะเกาะกลุ่มเลยเนี่ยเขาบอกว่าการยิงเกาะกลุ่มเป็นสิ่งที่ไม่ดี พอยิงแล้วมันก็เลยพิสูจน์บาดแผลไม่ได้ มันไปไหนแล้วเนี่ยเสด็จไปไหนเนี่ย เหมือนเดิมเลยครับ ไอ้สองลูกน่ะออกอีกลูกหนึ่งน่าจะตรงอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า นะครับ โอ้โห ผมก็มีหน้าที่ตามหาครับ อันนี้ออก อันนี้ออก แล้วอันที่ไม่ออกล่ะ เนี่ยนะครับ คือเนี่ยเราสนับสนุนชาวสวน มะพร้าวนะครับ ว่ามะพร้าวเนี่ย นอกจากมาคั้นกะทิแล้ว ก็เป็น specimen specimen เนี่ยภาษาช่างก็คือ เครื่องมือทดสอบครับหา หัวของ ลูกหัวตัดไม่เจอนะครับผมก็เลยต้องต้องมายิงซ่อมให้เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าทะลุหรือไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวช็อตนี้จะเอากางเกงยีนออกแล้วกันเพราะว่าจะลองดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ มายิงซ่อมครับ ว่ามันเป็นยังไงเพราะมันหาไม่เจอนะครับก็เลยต้องยิงซ่อมสดๆคือเอากางเกงยีนออก ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับ เข้า เข้าบริเวณนี้ น่าจะออกครับ ครับมายิงซ่อมครับเพราะว่าพยายามยิงซ่อมหลายครั้งแล้วก็ มันทะลุทุกครั้งเลยครับขอครั้งนี้ถ้าครั้งนี้ทะลุผมก็พอแล้วครับ นะครับก็จะลองดูครับว่า เขาเขาเป็นยังไงแน่เพราะว่า พยายามพยายามจะดูยิงตามยาวแล้วครับเมื่อกี้ยิงตามขวางแล้วมันมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ โอเคครับปืนปลอดภัยครับ ขอดูนิดนึง ทะลุครับ ครับก็หลังจากทดสอบมาหลายรอบปลอกเขาจะมีไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เป็นเงาแตกหมดเลยครับก็คือก็คือแตกเนี่ยคือคือคือปลอกมีรอยแตก นะครับคือลูกมันแรงจัดแล้วอาจจะเก็บไว้หลายปีนะครับ ก็มีรอยแตกนะครับ ส่วน ลูกอื่นๆก็ปลอกปกติดีสรุป ว่าหัวที่ได้เนี่ยของเฟเดอรัลนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ จะเห็นว่าเสื้อมันหลุดนะครับคือคือเป็นไปได้เพราะว่าในในคลิปของฝรั่งเนี่ยเวลายิงผ่านหน้ากระจกรถเนี่ยไอ้ แจ็คเก็ตมันหลุดแจ็คเก็ตมันหลุดได้นะครับ ส่วนสรุปเอาเป็นว่า ลูกเฟเดอรัลน่ะบวก P เนี่ยก็รุนแรงนะครับก็ก็ปอกแตกเลยนะครับปอกแตกแล้วก็เสียงเสียงดังมากนะครับแล้วก็ส่วนลูกธรรมดาเนี่ยเป็น bullet หนึ่งร้อยห้าสิบแปด grain ก็ทะลุ แต่ลูกที่ผมแปลกใจมากก็คือลูก ลูกอย่างเงี้ย มันไม่น่าทะลุ แต่สุดท้ายมันก็ทะลุ คือผมทดลองเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเคยทดลองมันมันไม่ทะลุครับมันไปตรงอยู่ฝั่งตรงข้าม คือทะลุกะลาสองฝั่งแล้วก็จะทะลุเปลือกฝั่งตรงข้ามแต่มายุคเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าอัพดินปืนหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่แต่การยิงในในในวันเนี้ยผมยิงทะลุทั้งหมดเลยแล้วก็ ให้เห็นว่า ลูกหัวตัดเนี่ยแล้วความเร็วต่ำด้วยเนี่ยคุณรู้ไหมประสิทธิภาพมันเท่ากับอะไรรู้ไหม บางทีคนทั่วไปไม่ทันคิดมันเท่าเท่ากับสิบเอ็ดมม เพราะว่าพอความเร็วต่ำแล้วลูกหัวตัดมันจะหน่วง พอหน่วงปั๊บเนี่ยมันตุ๊บเนี่ยแล้วมันจะไม่ค่อยทะลุพอไม่ทะลุในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะจุกเลยครับจุกเหมือนเหมือนโดนสิบเอ็ดเลยครับแล้วก็ พลังงานทั้งหมดเนี่ย force ของมันเนี่ยและทั้ง force ทั้ง wave เนี่ยมันจะตกอยู่ที่เป้านะครับแต่ลูก วัดคัตเตอร์ซ้อมเนี่ยก็จุดระวังก็คือหนึ่งอ่าผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่ มันจะมีเหมือนขี้ผึ้งอ่ะก็คือเคลือบไว้เพื่อป้องกันการซึมกับด้านหลัง primer ถ้าเกิดมัน มันผลิตมาดีๆเนี่ยแล้วคือมันถ้ามันกันความชื้นดีๆเนี่ย คุณใช้ได้เทียบเท่ากับลูกลูกจริงเลยแต่ปัญหามันก็คือมันอาจจะทำให้คุณป้อนกระสุนยากนะครับเพราะว่ามันเป็นลูกหัวตัดผมก็จะทำให้ดูว่าเวลาป้อนกระสุนลูกหัวตัดเนี่ยมันมันจะป้อนยากมันจะป้อนยากนะครับถ้าถ้ากรณีฉุกเฉินแต่แต่ถ้าเป็นลูกลูกหัวเนี่ยมันมันพอหัวแตะปั๊บเนี่ยคุณปล่อยได้ไปเลยนะครับก็ก็มันมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราบรรจุไว้เนี่ยแล้วลูกซ้อมบรรจุไว้เนี่ย ใครโดนเข้าไปนี่แย่เลยนะแล้วหนึ่งควบคุม recoil ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็วันนี้ขอจบแค่นี้นะครับโอเคครับ